ซึ่งกิจกรรมของวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมของโครงการนะครับสำนักงานปลอดภัยและสภาพแวดล้อมที่ดีในการปฏิบัติงานนะครับประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับแต่ว่า วันนี้เป็นโอกาสพิเศษครับเรามีพ่วงมาอีกสองกิจกรรมที่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมระดับชาติเลยนะครับเพราะว่า คือกิจกรรมจิตอาสานะครับทำความสะอาดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรนะครับและกิจกรรมที่สำคัญกิจกรรมหนึ่งนะครับก็เป็นกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดเหมือนกันนะครับหนึ่งความดี ล้านความรัก ภูมิใจพักพระพันปีหลวงนะครับอันนี้เราถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้ทำถึงสามกิจกรรมสำคัญนะครับ
ก็เป็น กิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราจะถวายเป็นพระราชกุศลนะคะก็วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม ห้าส กิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและกิจกรรมจิตอาสาหนึ่งความดีล้านแห่งความรักภูมิใจพักพระพันปีหลวงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันนี้นะคะคงได้เวลาอันสมควรแล้วก็ขอเปิดกิจกรรม ห้าสอและกิจกรรมจิตอาสาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลณ บัดนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วค่ะมีมีด้านนอกอยู่นะคะ ที่ยังทำความสะอาดอยู่อะค่ะ
มันละลายออก สุดยอดครับผมบอกเลย
ถูไหม
ในครั้งนี้เราช่วยกันเต็มที่นะครับ เขตหนึ่ง นะครับเราสามัคคีกัน
จุ่มมาดู
<laughs>